สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว ทำเลอ่อนนุชวงแหวนค่ะ บ้านนี้เจ้าของเขาดูแลดีนะคะ ต่อเติมไว้น่าอยู่มากๆ ที่สำคัญตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นพิเศษภายในปีนี้ เหลือเพียง สี่จุดแปดห้า ล้านเท่านั้นค่ะ
หมู่บ้านนี้มีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือ สวนสาธารณะ และรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดินทางสะดวกมาก ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ สิบห้า นาที ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์บ้านทับช้าง และทางด่วนบูรพาวิถี และเพียงแค่ สิบ นาที ถึงเมกะบางนาเลยค่ะ
บ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบแปดจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร หันหน้าทางทิศเหนือ ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ ประตูหน้าบ้านเป็นแบบเปิดอัตโนมัติด้วยรีโมท มีต่อเติมโรงจอดรถไว้เรียบร้อย สามารถจอดรถได้สองคัน มีถังขยะอยู่หน้าบ้าน ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บขยะทุกเช้า ด้านข้างบ้านทั้งสองข้าง ปูด้วยหญ้าเทียมไว้เรียบร้อยมากค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่าย มีต่อเติมที่นั่งเล่นข้างบ้าน ตรงนี้สวยมากเลย เป็นมุมโปรดของเจ้าของบ้าน ใช้จิบกาแฟเช้าๆได้สบายเลยค่ะ ภายในตัวบ้าน เปิดมาจะพบกับบริเวณนั่งเล่นกว้างขวาง มีห้องเก็บของใต้บันไดและห้องทำงาน หรือจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ เดินไปด้านหลังบ้านจะมีครัวบิวอินเรียบร้อย ห้องน้ำชั้นหนึ่งจะบอกว่ากระจกบานใหญ่มาก อีกฝั่งสามารถเปิดประตูทะลุไปที่เฉลียงได้ และนี่ก็เป็นพื้นที่ซักล้างด้านหลัง มาที่ชั้นสองกันบ้างนะคะ ชั้นสองจะแบ่งเป็นสองห้องนอน แต่ละห้องมีห้องน้ำในตัว ห้องนอนด้านหน้าบ้านจะมี partition กั้นระหว่างเตียงกับตู้เสื้อผ้า ซึ่ง built-in เป็น walk-in closet ไว้ให้ ส่วนอีกห้องเป็น Master Bedroom เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ พื้นที่กว้างๆเลยค่ะ ถ้ากำลังมองหาบ้านที่สงบ เป็นส่วนตัว ราคาดี ทำเลดีแบบนี้ อย่าพลาดเลยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรายละเอียดติดต่อเพิ่มเติมได้เลยค่ะ